ในวันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉันขออะไรอย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ในวันที่ไม่มีฉันข้างกาย ดูแลตัวเองให้ดี Happy Birthday เฮียบูมสุขสันต์วันเกิดมากๆนะ เอ่อ ปีนี้ก็ไม่มีอะไรจะให้ จริงๆก็ไม่ได้มีจะไม่มีอะไรจะให้ทุกปีนั่นแหละ วันนี้ เออปีนี้ก็เลยอัดคลิปเป็นวันเกิดแล้วกันนะ สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้ได้แฟนสวยๆ ขอให้หล่อๆอย่างนี้ แล้วก็อนาคตก็ส่งเงินให้น้องเยอะๆนะ บ๊ายบาย